สวัสดีครับ นักลงทุนทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง JOME Trader นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการดูทิศทางสินทรัพย์ด้วย Trend กันนะครับ ก่อนที่จะเริ่มคลิปวิดีโอก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง JOME Trader ด้วยนะครับ วันนี้ผมได้เตรียมสไลด์มานะครับ เกี่ยวกับเรื่องจับทิศทางสินทรัพย์ด้วย Trend เนาะเรามาดูกันครับ Trend เนี่ยจะแบ่งออกมีคร่าวๆเนี่ยหรือหลักๆเนี่ยจะมีอยู่ 3 อย่างคือ 1 คือ up trend up trend ก็คือรูปแบบแนวโน้มกราฟที่เป็นขาขึ้น เพราะว่าอะไรการที่เราจะสามารถรู้ทิศทางของสินทรัพย์ได้เนี่ยเราต้องมีความเข้าใจในรูปแบบของกราฟราคาก่อนว่า กราฟราคารูปแบบนี้มันคือแนวสะท้อนแนวโน้มเป็นแบบใดอย่างอันแรกนะครับก็คือเป็น up trend เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนสีสักครู่นะครับ up trend ก็คือตามตัวเลยครับก็คือเป็นแนวโน้มขาขึ้น หลักสังเกตง่ายๆนะครับ แนวโน้มที่จะเป็นขาขึ้นเนี่ยราคาสินทรัพย์ใดๆก็ตาม หรือดัชนีตลาดหุ้น ราคานั้นเนี่ยเมื่อทดสอบจุดโลเนี่ยจะต้องสามารถทำจุดสูงสุดได้ใหม่ตลอดเวลาเห็นไหมครับ จากรูปกราฟก็คือเห็นไหมครับ อันนี้คือโลแรกเห็นไหมครับ อันนี้คือโล2อันนี้คือโล3อันนี้คือไฮที่1ผมจะเขียนเลขนะ อันนี้คือไฮที่2อันนี้คือไฮที่3เห็นไหมครับ ให้สังเกตว่าทั้งโลและไฮเนี่ยจะมีการยกขึ้นตลอด โดยที่โลของ1 2 3เนี่ยเขาจะไม่ทำต่ำกว่าโลที่เขาเคยลงไปนะครับเห็นไหมผมเขียนให้ดูแล้วโลที่1โลที่2โลที่3ไฮที่1ไฮที่2ไฮที่3เห็นไหมครับ อย่างเงี้ยถ้าเกิดไฮที่1ไฮที่2เห็นไหมครับ high higher high higher high เห็นไหมครับกราฟก็จะเป็นขึ้นวิ่งตลอดเวลาแล้วโลต้องยกด้วยอย่างเงี้ยคือแนวโน้มที่เรียกว่า up trend หรือแนวโน้มขาขึ้นนะครับ อันแรกเดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มถัดไปกันนะครับ แนวโน้มที่ 2 คือ เราดูสไลด์ถัดไปนะครับ แนวโน้มต่อไปคือตรงข้ามกันครับ ถ้ามีขาขึ้นแล้วก็ต้องมีขาลงนะครับ อันเนี้ยขาลงเขาจะเรียกว่าแนวโน้ม downtrend จำง่ายๆเลย ขาลงจะตรงข้ามกับขาขึ้นครับ ขาขึ้นคือ high ต้องสูงขึ้นใช่ไหมครับ อันนี้ครับขาลงคือ low ต้องลึกขึ้นแล้วไม่สามารถทำ high ใหม่ได้ เห็นไหมครับ อันนี้คือ low ที่ 1 อันนี้คือ high ที่ 1 อันนี้คือ low ที่ 2 อันนี้คือ high ที่ 2 เห็นไหมครับ ถ้าแนวโน้มขาลงเนี่ย high ที่ 1 high ที่ 2 เห็นไหมครับ มันจะเริ่มเตี้ยลงเรื่อยๆ ต่างจากที่มันเป็นแนวโน้มที่เป็นลักษณะคือ up trend เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือ down trend อ่ะ down trend เห็นไหมครับ ขอดูพูดให้ฟังอีกรอบนะครับ down trend เห็นไหมครับว่า low 1 low 2 เห็นไหมครับว่าราคาหรือดัชนีเนี่ยมันต้องต่ำลงเรื่อยๆ แล้วก็ความสูงเนี่ยของราคาเนี่ยมันจะเริ่มต่ำลงเรื่อยๆ อันเนี้ยเรียกว่า downtrend downtrend เนี่ยสามารถทำกำไรได้อย่างหนึ่งคือทำกำไรในแนวโน้มขาลง เดี๋ยวอันนี้ผมจะเอากราฟจริงๆในสินทรัพย์ให้ดูอีกทีนะครับ เป็นตัวอย่างอ่ะส่วนแนวโน้มที่ 3 คือ เขาเรียกว่า sideway นี่ครับ sideway คืออะไร จากภาพในสไลด์คือ sideway เนี่ยคือเป็นการที่ไม่มีเทรนภาษาเทคนิคคือ sideway คือไม่มีเทรนก็คือราคาเนี่ยจะวิ่งแค่อยู่ในกรอบเห็นไหมครับ mark ขึ้น mark ลงเห็นไหมครับ ก็คือเป็นการที่ยังไม่เลือกทาง ภาษากราฟคือไม่เลือกทาง อย่างแนวโน้มเงี้ยเทรดยากมากเลย ถ้าผมแนะนำว่าจะเทรดแต่ละสินทรัพย์คือ เรามองแค่2อย่างพอครับ คือแนวโน้ม ขาขึ้นและขาลง อย่างเดียวนะครับ มันจะทำให้เราเทรดง่าย สังเกตไหมว่าการที่มันเกิด sideway แล้วมันไม่เกิดแนวโน้มเนี่ย เวลาเราจะเดาราคา high low เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากมาก แต่ถ้าบอกว่าเราลองกลับไปดูในสไลด์ขาขึ้นเห็นไหมครับว่า เมื่อไรก็ตามราคามันย่อ แล้วมีการยกตัวขึ้นไปเห็นไหมครับ มันก็จะบ่งบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยคือเริ่มเป็นขาขึ้นแล้วนะ หรือถ้าราคา low มันเริ่มต่ำลงเรื่อยๆเนี่ย เห็นไหมครับว่าตรงเนี้ยมันเริ่มบอกว่าเฮ้ย lower low มันจะเป็นขาลงอ่ะเดี๋ยวเราลองดูตัวอย่างกันนะครับ จากกราฟของสินทรัพย์จริงๆเกิดอะไรขึ้นอ่ะเรามาดูกันครับ สลับกลับมาที่หน้า Set Index นะครับ กราฟวันนี้ก็จะเป็นวันที่ 6 เดือนสิงหาคม สังเกตไหมครับว่า วันนี้ เห็นไหมครับ เมื่อกี้เราเรียนเรื่องอะไร เราเรียนเรื่อง Trend เห็นไหมครับ เวลาเรารู้ทิศทาง สินทรัพย์ด้วย Trend เนี่ย เราจะสามารถตัดสินใจการลงทุนได้ง่าย เห็นไหมครับว่า Set Index หรือตลาดหุ้นไทยเห็นไหมครับ เป็นแนวโน้มขาลง เห็นไหม ขาลงคืออะไรที่เราดูจากสไลด์เมื่อกี้คือ High เริ่มต่ำลง เห็นไหม High เริ่มต่ำลง ผมจะวงกลมไว้อย่างนี้นะ เห็นไหม High เริ่มต่ำลง เห็นไหม Low เป็นไง Low ลึกขึ้น เห็นไหมครับ เห็นไหม วันนี้ก็ Low อีกแล้ว แปลว่าตรงนี้ขาลงแน่นอน แปลว่าแนวโน้มขาลงเนี่ยจะเทรดค่อนข้างที่จะยาก เห็นไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองเรียนเรื่อง Trend ละ เราลองเอา Trend มาจับซิว่า ตลาดบ้านเรา เป็น Trend อะไรบ้าง อ่ะ เมื่อกี้เราดูเซ็ตแล้ว เราดูตลาด long MAI เห็นไหมครับว่าตลาด MAI ก็เป็น long เหมือนกัน เห็นไหม เป็นขาลง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม High ต่ำลง เห็นไหม เห็นไหม Low Low เป็นไง Low ลึกขึ้น เห็นไหมครับ High ต่ำลง เห็นไหม High ต่ำลง แต่ Low ลึกขึ้น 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 เห็นไหมครับ อย่างเงี้ย ตลาดบ้านเราเนี่ยอยู่ในสภาวะขาลงที่ชัดเจน แปลว่าการเทรดค่อนข้างที่จะยาก อ่ะ เราลองมาดู สินทรัพย์ที่เป็นขาขึ้นบ้าง อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะ อ่ะ ผมจะเอาตัวอย่างง่ายๆที่เห็นภาพก็น่าจะเป็น ทองคำ เห็นไหมครับ ว่าทองคำเนี่ย จะเป็นลักษณะคือขาขึ้น อ่ะ ผมบอกอีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราจะดู Trend อะไรเนี่ย เราควรที่จะกางหน้าจอกราฟเนี่ยให้มันกว้างเท่าที่เราดูได้นะ เพราะไม่งั้นอะเราดูแคบๆเงี้ยเราไม่รู้หรอก เห็นไหมเวลาผม scroll มาซูมเราไม่รู้หรอก มัน Trend อะไรกันแน่ ดูไม่ชัดเจน แต่ถ้าบอกว่าเราซูมออกมาดูเห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่าค่อนข้างที่จะชัดเจนคือ Trend ของทองคำเป็นขาขึ้นเห็นไหมครับ เราลองดูนะ อันนี้คือ low เห็นไหมเห็นไหมครับ อันนี้คืออะไร คือ low เห็นไหมอันนี้คือ low เห็นไหมอันนี้คือ high อันนี้คือ high อันนี้คือ low อันนี้คือ high เห็นไหมครับว่า สินทรัพย์ใดก็ตามที่มันเป็น ขาขึ้นเนี่ย high มันต้องสูงขึ้น low มันต้องสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่ะ อันเนี้ย เราลองมาดูซิอีกอันหนึ่งสินทรัพย์คือน้ำมันแล้วกันอ่ะผมขอหาน้ำมันเนาะ อ่ะ เห็นไหมครับว่าน้ำมันเนี่ยที่ผมตีกราฟเห็นไหมครับว่า พอหลังจากที่มันเริ่มลงเห็นไหม high ต่ำลง high ต่ำลงเห็นไหม low ต่ำลงต่ำลงเห็นไหมอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าฝั่งขาลง แต่ตอนเนี้ยน้ำมันเนี่ย เป็นขาลงก็จริงแต่ว่าเป็นขาลงที่แบบ ยังทำกรอบ sideway เห็นไหมครับ คือถ้ามันลงชัดเจนเนี่ยมันจะเป็นพุ่งลงอย่างนี้ไปเลย เหมือนที่เราเห็นในสไลด์ไหมครับ อย่างเงี้ย เวลาเทรดน้ำมันเนี่ยจะค่อนข้างยากกว่าทองคำวันนี้เราก็ได้เรียนรู้เรื่อง ของ Trend ไปแล้วนะครับ ก็ถ้าใครถูกใจคลิปวิดีโอที่ให้ความรู้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ มีคลิปใหม่ๆ ออกมาสอนให้ความรู้เพื่อนๆอีกนะครับ คลิปวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ